ถึงแม้ว่าโควิด สิบเก้า จะมีการกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่อง แต่สายพันธุ์ที่ทั่วโลกต่างกังวล ยังคงเป็นไวรัสกลายพันธุ์เดลต้า หรือสายพันธุ์อินเดียที่เพิ่มสัดส่วนการระบาดอย่างรวดเร็ว ล่าสุดผู้เชี่ยวชาญด้านเชื้อโรคออสเตรเลียเปิดเผยว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียสามารถแพร่กระจายผ่านทางอากาศเพียงแค่คนเดินผ่านกัน ดอกเตอร์จีเน็ตยังหัวหน้าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของรัฐควีนสแลนด์ได้กล่าวว่าช่วงเริ่มต้นของการระบาดใหญ่การแพร่เชื้ออาจเกิดขึ้นหลังจากที่คนใกล้ชิดกันประมาณ สิบห้า นาทีซึ่งนั่นก็ถือว่าน่ากังวลอย่างมากแต่ปรากฏว่าตอนนี้ดูเหมือนมันจะแพร่เชื้อได้ในเวลาเพียงแค่ ห้าถึงสิบ วินาทีเท่านั้นนั่นหมายความว่าความเสี่ยงตอนนี้สูงกว่าเมื่อปีก่อนมากทีเดียว ข้อมูลใหม่นี้ทำให้เกิดความวิตกกังวลเป็นอย่างมากเนื่องจากอากาศเป็นทรัพยากรที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกทั้งยังไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเชื้อปนเปื้อนอยู่ในจุดไหนย้อนกลับไปช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการค่ะว่าอนุภาคของไวรัสโควิด สิบเก้า สามารถลอยอยู่ในอากาศและเคลื่อนที่ได้ไกลกว่า หนึ่ง เมตรอีกทั้งการศึกษาในห้องปฏิบัติการยังพบว่าอนุภาคของไวรัสสามารถคงอยู่ในอากาศในรูปแบบละอองได้นานถึง สิบหก ชั่วโมง ทางด้านศาสตราจารย์ไรน่ามาซินไทหัวหน้าโครงการวิจัยด้านความปลอดภัยทางชีวภาพของสถาบันเคอร์บี้แห่งมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าผู้ที่อยู่ในอาคารเดียวกันแต่ไม่ได้สัมผัสหรือพูดคุยกันก็สามารถติดโควิด สิบเก้า ได้ถ้าหากคนในอาคารติดเชื้อในพื้นที่ที่อากาศระบายได้ดีไม่เพียงพอต่อให้ผู้ติดเชื้อเข้ามาในพื้นที่แล้วออกไปแต่ไวรัสยังสามารถลอยอยู่ในอากาศได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเดินผ่านบริเวณดังกล่าวแล้วสูดอากาศที่ปนเปื้อนเข้าไปคุณก็อาจติดเชื้อได้นั่นเองค่ะ จากข้อมูลของสหราชอาณาจักรเราพบว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าแพร่เชื้อได้เร็วกว่าสายพันธุ์อังกฤษหรือสายพันธุ์อัลฟาถึงร้อยละหกสิบนั่นทำให้หลายประเทศกังวลอย่างมากว่าจะเกิดการแพร่ระบาดระลอกใหม่ประกอบกับวัคซีนที่มีอยู่ในปัจจุบันก็มีประสิทธิภาพลดลงในการต้านสายพันธุ์นี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าหลายๆประเทศเช่นอังกฤษอิสราเอลตอนนี้ต้องกลับมาเพิ่มมาตรการคุมเข้มโควิด สิบเก้า หลังจากที่ก่อนหน้านี้อังกฤษเตรียมที่จะเปิดประเทศขณะที่อิสราเอลก็อนุมัติให้ประชาชนเลิกใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะแต่ตอนนี้กลับมาให้ใส่หน้ากากอีกครั้งจากการวิจัยในสหราชอาณาจักรพบว่าผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าคิดเป็นร้อยละเก้าสิบเก้าบ่งชี้ว่าสามารถแพร่เชื้อได้มากกว่าสายพันธุ์อัลฟาประมาณร้อยละหกสิบนอกจากนี้ก็ยังอาจเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่มากขึ้นในการที่ผู้ป่วยต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลและค่อนข้างดื้อต่อวัคซีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากฉีดเพียงแค่หนึ่งโดส โดยคำเตือนดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่การวิจัยในออสเตรเลียระบุว่าสายพันธุ์เดลต้าสามารถแพร่กระจายได้ง่ายเพียงใด และจากภาพของกล้องวงจรปิด เจ้าหน้าที่สาธารณสุขชี้ให้เห็นว่าการแพร่ระบาดเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที ระหว่างผู้คนที่เดินผ่านกันย่านช้อปปิ้งในเมืองซิดนีย์ ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีคำสั่งให้สวมหน้ากาก และบุคคลดังกล่าวไม่น่าจะได้รับการฉีดวัคซีน เนื่องจากประชากรออสเตรเลียน้อยกว่าร้อยละห้าที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบทั้งสองโดสแล้ว จึงเป็นไปได้ว่าผู้ป่วยอาจติดเชื้อจากการอยู่ใกล้พาหะเป็นเวลา สองถึงสาม วินาที ถ้าหากพาหะนั้นหายใจออกแล้วนำอนุภาคไวรัสจำนวนมากมาด้วย และผู้ป่วยก็หายใจมันเข้าไปในช่วงเวลาที่พอเหมาะพอดี ซึ่งการติดเชื้อในลักษณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะ